แกะกล่องจุ่มน้ำหอมซ้อการ์ด เด็กโรงเรียนสอต่อสอสอก็จะต้องมีน้ำหอมซ้อการ์ดเราจะแบบน้อยหน้าโรงเรียนอื่นไม่ได้
หวังสีดำเลยนี่นี่ใช่สีดำมะเนี่ยดำมะเนี่ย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 
ของเราค่ะเราอยากได้ secret มันเป็นกลิ่นคริสต์มาส แท้ดม
ยังอีกเหรอยัง
ลืมได้เลย ของคุณได้กลิ่น woody
เฮ้ยอันนี้กลิ่นผู้ชาย
คุณ
เออ อืมหอม
อ้าวหนุ่มๆฉีดกลิ่นนี้ work ไหม
ได้อยู่นะ
อยากได้ secret อ่ะวันนี้ว่าเขาจะมีหวังบ้างปะ มีลุ้น secret บ้างไหม
ถ้า secret ต้องเป็นยังไงวะ
มันจะเป็นสีแดง
นี่คือ secret เหรอ
อุ้ยไม่ใช่ secret อะคือ secret มันจะเป็นแดงกับเขียวเพราะว่ามันเป็นคริสต์มาสไงชื่อกลิ่น
อ๋อ
Look at me
ถ้า
ฉีดแล้ว
มีคนมองฉัน
เอ้ยกลิ่นก็ดีนะ feel ผู้หญิง